สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ มาชมหมากฮอตนะครับผู้อาวุโสพิสูจน์ฝีมือกับสุชาติออนไลน์นะครับ วันนี้พิสูจน์กันห้ากระดานครับ ผู้อาวุโส
เสียงนี้ไม่เท่าไหร่พอสู้ได้อยู่
นะครับ อยู่หมากคว่ำ สุชาติออนไลน์อยู่หมาก หงายนะครับ กระดานที่หนึ่ง
เดี๋ยวที่ไม่ภาคเสียเอา
สุชาติออนไลน์นี่ บุกแล้วนะครับ กระดานนี้ใครจะ กินใคร ดูนะครับ เป็นการพบกันครั้งแรกจากการต้องการพบ ของเซียน ผู้อาวุโสนะครับผู้อาวุโสต้องการพบสุชาติออนไลน์นะครับ ก็จัดให้ตามความเรียกร้อง คู่นี้นะครับสูสีกันทางฝีมือ แต่ว่ากระดานที่หนึ่งนี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะ ดูก่อนนะครับ ผู้อาวุโส บุกขึ้น จะถูกสกัดแล้วนะครับ ถูกสกัด แล้วก็ กำลัง คิดดูว่าจะออกตัวไหน นะครับ มีเวลาคิดนิดหนึ่งนะครับ
กินสอง
ออกตัวไหน ก็อันตรายทั้งนั้น เพราะว่า หมากมาสู่นั่นนะครับโดนแล้ว ก็โดนกินสองนะครับ
โอ้
กระดานนี้ถือว่าผู้อาวุโส เพียงพล้ำไปแล้วนะครับ อืมโดนกินฟรีไปอีกนะครับ หมากก็ล่อยหลอลงไป แต่ว่าผู้อาวุโสก็ไม่ ไม่ยอมนะครับยังไม่ยอม ยังสู้ เป็นการดู ดูฝีมือกันก่อนเพื่อศึกษาฝีมือกันในช่วงกระดานที่หนึ่งนี้นะครับ เราจะเล่นกันห้ากระดาน นะครับ วันนี้มหาเก้าเป็นกรรมการนะครับ
กินสองไปตั้งรักนี่
เป็นผู้ชม เป็นผู้ชมเป็นผู้ภาคด้วยนะครับ อ่ะก็กระดานนี้ดูออกแล้วว่า ผู้อาวุโส ก็ อาจจะยอมในอีกไม่ช้านะครับกระดานที่หนึ่ง
อ๋อมัน
เซียนสุชาติเซียนออนไลน์นะครับนำไปก่อนหนึ่งศูนย์นะครับ
เป็นอีก แต่กลับมาเอากินได้เลย
มาสู่กระดานที่สองครับ กระดานที่สองเราจะดูว่า
ตา ตานี่เดี๋ยวเอาไปเป็นทำชิค
ผู้อาวุโสจะ แก้เกมยังไงนะครับ
เซียนผู้อาวุโสจากจังหวัดกาฬสินธุ์ปะทะกับ
แก้เกมได้ไหมนะครับผู้อาวุโส
เซียนออนไลน์สุชาติ
ต้องกินไปก่อนนะครับ
ต่อไป
เซียนสุชาติให้กิน เซียนสุชาติให้กิน
เขียนนี่พี่ขอไม่ขอ
ถือว่ากินฟรีก็ว่าได้นะครับ แต่ว่าก็คงมีอะไรที่จะแก้ไข
<laughs> มันเขียน
นะครับ
นี่เอาจริง
ในช่วงนี้หมากเท่ากันนะครับหมากเท่ากันอยู่
กินฟรีนี่
นะหมากเท่ากันนะครับข้างละ
โอ้โอ้มามา
หก ตัวนะครับ
โดน
อืม ดูดิครับ
อืมอืม
ออนไลน์ สุชาติออนไลน์นะครับ
อืม
กินคราวนี้กินแล้วจบเลยครับสวยงามมากตัวนี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้
สุชาติกินไปสามนะครับ
โอ้ ทาง
ทำให้ผู้อาวุโสนี้
ทางก็กินสามเลย เส้นชาติแข็งด้วยนะ เออ
ลำบากเข้าไปอีกนะครับ
คน
เนื่องจาก
อืม
ไม่มีฮอตแล้วนะครับ สุชาติมีฮอตหนึ่งตัว หมากเท่ากันแต่ว่าฮอตได้เปรียบฮอตนะครับ
จับทางเซียนสุชาติทันใด โอ้ยโดน
คราวนี้ก็คงโดนกินฟรีอีกนะครับกระดานที่สองนี้ แน่นอนนะครับดูแล้ว ผู้อาวุโส
กินหมด
คงจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในกระดานที่สองนี้แน่นอนนะครับ
อืมแต่แต่กินหมดเลย เอาคักๆนะ
มาชมกระดานที่สามครับ
หาได้ก็ได้นะ สุชาติวันรถ
เราดูว่าผู้อาวุโส
รถเก่งเป็นอะไรเซียนสุชาติกลางๆเลย
จากกาฬสินธุ์นะครับจะสามารถตีตื้นขึ้นมาได้สักกระดานไหม
ไม่จับผู้ผิดบ่ด้านใดเลย
ครับ ครับต้องแก้ปัญหาแล้วล่ะครับ เพราะว่าตามตั้งสองศูนย์ครับ มาชมกระดานนี้นะครับ ยังไงเสียก็ผู้อาวุโสต้อง รอบคอบ แล้วก็ต้องตีตื้นขึ้นมาให้ได้สักหนึ่งกระดาน ครับ เซียนออนไลน์สุชาติเนี่ยครับก็ เป็นผู้ที่แข็งแกร่งนะครับหรือว่าวางหมากไว้แข็งแกร่งพอสมควรนะครับ ถ้าไม่ระมัดระวังก็อาจจะพ่ายแพ้ได้สำหรับผู้ต่อสู้นะครับ
กด
อืมตอนนี้ก็
โอ้โอ้กินเฮาเลยมั้ง
ยังไม่ได้เข้าฮอตนะครับ ผู้อาวุโส
อืม อืม
แต่ว่าทางที่จะเข้าฮอตนั้น มีโอกาสแล้วนะครับ มีโอกาสแล้ว นะครับพอเข้าฮอตได้แล้วประสิทธิภาพของการได้เข้าฮอตก็จะมีมากนะครับ
อืม
อืม ประสิทธิภาพอย่างน้อยก็ได้กินฟรีหนึ่งตัวแล้วครับกินฟรี
อืม
หนึ่งตัว เมื่อได้กินฟรีหนึ่งตัวนี้ก็จะเสริมความแข็งแกร่งให้ เกมนะครับแน่คราวนี้เซียนสุชาติเดินพลาดเข้ามาแล้วครับให้สามารถแลกกินสองได้นะครับ เมื่อเป็นเช่นนี้เซียน
อืม
เรียกว่าผู้อาวุโสก็จะเป็นฝ่ายชนะนะครับในกระดานที่สามนะครับผู้อาวุโส
ดีสบาย
สามารถตีไข่แตกได้ครับ หนึ่ง สองนะครับมาสู่กระดานที่ สี่นะครับกระดานที่สี่ จะเป็นยังไงนะครับมาชมกระดานที่สี่ คราวนี้ ก็ระหว่างที่ผู้อาวุโสกาฬสินธุ์นี้ ต้องการได้อีกสักอย่างน้อยหนึ่งกระดานเนี่ยครับเพื่อให้ตามตีเสมอ และเซียนสุชาติเซียนออนไลน์ก็ต้องการชนะอีก กระดานหนึ่งก็จะเป็นฝ่ายชนะนะฮะ ดูนะครับ ฝีมือใกล้เคียงกันมากครับ ตามดูรูปเกมแล้วฝีมือใกล้เคียงกัน แล้วก็คงจะไม่ยอมกันง่ายๆนะครับ
อืม
เซียนผู้อาวุโส นะครับก็ ขยับขึ้นไปนะครับดึกประดุกขึ้นไปที่จะ หาทางเข้าฮอตแต่ก็โดนสกัดกั้นไว้ก่อนนะครับ โดนสกัดกั้นไม่ให้เข้าได้ง่ายๆนะครับ
มันบ่ไปหรอก
เซียนผู้อาวุโส ขยับไปนะครับ ขยับขึ้นไปอีก นะครับ ขยับขึ้นไปอีกแล้วนะครับ
อืม
ก็สามารถที่จะเข้าฮอตได้ก่อนนะครับ เมื่อเข้าฮอตได้ก่อนโอกาสที่จะกินฟรี เพื่อสร้างความได้เปรียบ นะครับ ครับโอกาสกินฟรี นะแต่กินฟรีแล้วสร้างความได้เปรียบได้แล้วนะครับ ครับ ผู้อาวุโสคิดนะฮะคิด พิเคราะห์ เพื่อจะได้
อืม
หาทางที่จะชนะนะครับเพราะว่าหมากได้เปรียบแล้วนะครับ แต่รูปเกมยังไม่เท่าไหร่นะครับ รูปเกมยังสูสี หมากได้เปรียบรูปเกมสูสี นะครับ จากผู้อาวุโสก็ พยายามจะเข้าฮอตตัวที่สองนะครับ แล้วก็ทำให้ เซียนออนไลน์สุชาตินะครับ ขึ้นเป็นฮอตตัวที่สองได้เหมือนกันนะครับ แต่หมากของ ผู้อาวุโสนั้นมีมากกว่าหนึ่ง มีมากกว่าหนึ่งตัวนะครับ ลองดูนะครับสองท่านนี้ สูสีกันนะครับ
<laughs>
สูสีกัน ครับ ต้องกินแล้วครับ อืม ก็แสดงว่า ผู้อาวุโสกาฬสินธุ์นั้น
อืม
มีโอกาสสูงมากในการที่จะชนะเนื่องจากยิ่ง ตัวมาก อย่างนี้นะครับ ตัวที่มากกว่าได้นะฮอตสองตัวแล้วก็ก็กินไปนะครับ กินไปก็ผู้อาวุโส กาฬสินธุ์ขึ้นตามหรือว่าเดี๋ยวตามมาทันนะครับสองสองครับ มาชมกระดานที่ห้านะครับกระดานตัดสิน ว่าใครจะเป็นแชมป์ในแมตช์นี้นะครับ เซียนสุชาติเซียนออนไลน์ ปะทะกับผู้อาวุโสจากกาฬสินธุ์นะครับ เสมอกันอยู่ สองสอง ครับแข่งมาแล้วสี่กระดานกระดานนี้กระดานที่ห้านะครับ
ได้จากสามกระดานนะ
เป็นกระดานชิงดำ
มีสองกระดานนั่นแหละก็ไป
นะครับแลกกันตัวเลยครับ
เขาชนะหนึ่งเขาชนะ สองชนะ
แลกกันตัวเลยนะครับ
เอาเทียบไปทีละตา
เซียนสุชาติกินสอง แต่ก็ยังเท่ากันนะครับ กินอย่างรวดลายเฉยๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้เสียเปรียบได้เปรียบอะไรขึ้นมามากนักนะครับ ก็แลกอีกนะครับ นะแลกกันอย่างนี้นะครับ นะมาถึงเวลานี้ทำไงนะครับ อืม อืม
อืม
เซียน อาวุโสนะครับ ได้เปรียบแล้วคราวนี้เพราะว่าจะได้กินฟรี นะแลกกินสองนะครับ แลกกินสอง นะนะครับนี่คือความได้เปรียบมากนะครับ แล้วก็ได้เข้าฮอตด้วยกันนะครับ เอาละชิงดำกันทางนี้นะครับใครจะ สามารถที่จะรักษาความได้เปรียบไหมสำหรับ เซียนผู้อาวุโส นะครับ อืมกินคนละตัวนะครับ ผู้อาวุโสเหลือหมากมากกว่า ได้เปรียบแล้วครับ ได้เปรียบแล้วคราวนี้ เข้าฮอตอีกนะครับ แต่เข้าฮอตได้ก็เป็นยิ่งได้เปรียบมากนะครับ คราวนี้ผู้อาวุโสผู้เซียนสุชาติก็คงจะ ต้องป้องกันตัวแล้วครับ จะป้องกันได้กี่กระดานล่ะครับจะจะป้องกันได้กี่กระดานอากี่ตานะครับ อืม มาถึงช่วงกลางนี้
สิไปตากแดดนะวะ
ใกล้แล้วครับ
ยังบ่ทันมีเวลา
ผู้อาวุโสใกล้จะ
บ่ทันว่าง
ได้ชัยชนะนะครับ เพียงแต่ว่าต้องรีบ จัดการ ต้องรีบจัดการก่อนที่จะ หมด เวลานะครับ อืมตัวนี้ได้แล้วครับ ได้แล้วจังหวะนี้ ผู้อาวุโส กาฬสินธุ์นะครับ ผู้อาวุโสกาฬสินธุ์ ได้แล้วได้ทีแล้วครับ แลกทันทีครับ กินไปแล้วก็กินคืนเป็นฝ่ายชนะนะครับผู้อาวุโสจากกาฬสินธุ์ชนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ